สวัสดีครับ ผม Wannabepie นะครับ อยู่กับ Legend of Idleon part ที่ 18 นะฮะ เนื่องจากว่า คลิปที่แล้ว มีคน กดไลค์ผมถึง 5 คนนะ โอเค ก็เลยต้องมาเล่นนะ ทรมานเล่นต่อนะ เพราะงั้น part นี้ผมขอนะฮะ ถ้าเกิดว่ากดถึง 5 ไลค์ ถ้ากดถึง 5 ไลค์นะ ก็ ผมจะเล่นต่อ เพราะงั้นผมขอนะฮะ อย่ากด ไลค์ให้ผมนะ อย่ากดไลค์ให้ผม นะถือว่าผมขอเลยนะ อย่ากดไลค์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมไม่อยากเล่นละเกมนี้ นะ ถ้ากดไลค์ถึง 5 ไลค์ผมเลิกเล่นละ แต่ว่า เป็นไปได้ก็อย่ากดนะ ครับ แค่นั้นแหละ ไปเดินกลับเมืองเดินกลับเมือง วันนี้ teleport กลับมา 3 หน่วยแล้วนะ ก็โอเคไม่เป็นไร ตัวนี้เดินก่อน ผมว่า teleport ดีกว่าว่ะตัวนี้เราเดินไกลสุดแล้ว อ่ะ teleport กลับเมือง ปั๊บ โอเค เพราะว่าตัวนี้เดินไกลสุดนะฮะ เก็บของเรียบร้อย โอเค อันนี้ขึ้นไปข้างบน ใส่มา แล้วก็ อัพอะไรเพิ่มได้บ้าง ดูซิ อันนี้เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา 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 ไหนที่ใช้เงินบ้าง อันนี้ อ่ะ ไป แล้วก็อันนี้ โอ้โห มันใช้เงินอย่างมหาศาลเลยนี่หว่า 2 map teleport capacity 6 โอเค สลับตัวก่อนฮะ เอาเป็นตัวที่เก็บทรัพยากรอยู่ เช่น ตัวนี้นะ ตัวนี้ก่อน ใกล้สุด มา เก็บอะไร เก็บนี้ก่อน ใบไม้ก่อน โอเค เท่านี้แหละ ได้เท่านี้แหละ พอ เลเวล 30คือผมก็ขี้เกียจเล่นอ่ะ ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะ เล่นไปเรื่อยๆ มีอะไรที่ลบมั่ง อ๋ออันนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้โอเคครับ วันนี้ก็ ไปกลับไปตัดไม้ต่อหน้าที่ของเองมีเท่านี้ เองเกิดมาเพื่อตัดไม้เท่านั้น โอเค ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ โอเคแล้วก็ swap ตัวนี้ หลังจากที่ตีเก็บเวลมาใช่ไหม โอเคได้ กูค่าไป 9,000 กว่าตัวได้ EP มา100,000นะ ก็ได้มา 30,000 ได้ของนิดๆหน่อยๆโอเคเลเวลเป็น 25เหรอเก็บการ์ดก่อนเก็บนี่ก่อน นอมวิชไม่ต้องเราต้องการบีน ถือว่าพลาดอีกแล้วเพราะว่าบีนเราได้แค่เก็บได้แค่26เพราะงั้น นอมวิชก็26อ่ะไม่เป็นไรไป ว่าตัวนี้ จริงๆตั้งใจขุดแรกนะแต่ว่าเลเวลมันไม่ถึงที่จะใช้ไอ้กระเป๋าได้เมื่อกี้ก็เลยใช้เอา ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรละ นี่ก็จะเป็นนักขุดแร่ต่อไป นะ อัพเพื่อขุดแร่นะ สร้างตัวนี้มาเพื่อขุดแร่โดยเฉพาะ เพราะงั้นมันจะต้องทำงานในเหมืองไปตลอดชีวิต นี่ไงล่ะ เองจะต้องอยู่ในเหมืองไปตลอดชีวิต พ่อหนุ่ม นักขุดเหมือง แล้วก็อันนี้ ผมว่าอันนี้ก็เท่นะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ตัวนี้ที่มัน epic นะ epic กว่านะอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้เป็น rate เอานี้ก่อน 10% 10.6 11 10.7 12อันนี้สัก30 18 22.2โอเคนะแค่นี้แหละ โอเคแล้วก็นี้ โอเคกระจายไป เป็นนักขุดเหมืองนะฮะตัวนี้ เพราะงั้นอันนี้เก็บก่อน เก็บไป ได้มา400กว่าอัน ลืมตรงนี้อีกแล้ว นะ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเอา โอเคขุดเหมืองมา นายต้องขุดเหมืองทำเหมืองไว้ตลอดชีวิต 3.9 เฮ้ยไม่พอเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งฮะตัวตัดไม้นะ ตัวนี้นะที่มันจะได้ไอ้ที่ขุดเหมืองอีก นี่ ได้การ์ดได้ที่ขุดเหมืองโอเคได้ใบไม้โอเคได้ birch log 1,800 ชิ้นก็โอเคไป ตัวนี้ก็เดินไปครับ เดินไปก่อนนะ ขี้เกียจตัดนะ ผม จะทำให้วิดีโอนี้น่าเบื่อให้ถึงที่สุดนะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่กดไลค์ ถ้าถึง5ไลค์ผมจะเล่นต่อนะ แต่ทุกคนผมขออย่ากดเลย ผม ขี้เกียจผลิต part ต่อไปแล้ว ผมจะพยายามให้มันไปข้างหน้าแหละเกมนะ แต่คือ <sighs> ถ้าทุกคนท้าทายผมด้วยการกดไลค์ก็ได้ก็ลองดูครับก็ลองดู ลองดูเหอะมา นี่ก่อน เก็บมันเข้าไปเนี่ยมี18โอเคอ่ะ produce ไม่อัพเลยเหรอเลเวล อ่ะผลิต brick ก็ได้ครับ แล้วก็ อะไรอีกนะ ตัวนี้ capacity มันเท่าไหร่วะ material 106ตัวนี้ผมจะให้ไปตีไอ เก็บเวลแล้วกันนะ ตัวนี้ขุดไม้พอละ เพราะมันเป็นสายตีเก็บเวลอยู่แล้วนะฮะ ตีตัว ต้นไม้ดีไหม อ่ะ5พอ ไปตีตัวต้นไม้ดีไหมวะ กิ่งไม้พูดผิด ระหว่างกิ่งไม้กับ ตีกบ เอ้ยตีตัวเนี้ยระหว่างกิ่งไม้กับตีตัวนี้เอาอะไรดีวะ ตัวนี้ไม่รู้จะตีไปทำไมเราเปิดอุโมงค์ได้แล้วนะ แล้วของก็ครบนะ ตัวนี้ไปตีดู defense ก่อน defense 18 เองครับ ก็ ตีตัวไหนไหวก็ตี อันนี้โดน damage ไหมไม่โดน โอเคไปดูตัวต่อไป ให้ AFK at spawn ไม่เป็นไร งูโดน damage ไหม ไม่โดน โอเค ไป map ต่อไป แครอทโดน ไปดูว่าแครอทโดน damage ไหมนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ให้มึงลง มันให้ตี โดนไหมโดน damage แครอทไหม ไม่โดน ไป map ต่อไป map ต่อไปไม่ได้ ติดอยู่ที่แครอทโอเคฮะ300ตัว นี่แหละ โอเค ให้มันตีไป ระหว่างที่มันตีไปก็ ตัวนี้ทิ้งไว้นี่เลยฮะ AFK ไว้นี่แหละ ตัวนี้ตีถั่วเหมือนกันนะ จับตัวนี้ก่อน ตัวนี้ลืมผมลืมคือผมต้องไปอะไรนะ ผลิตของก่อนนะ ผมลืมกด โอเคเสียเวลาอีกแล้ว Waste time waste time ไป แล้วก็กลับไปตัดไม้ต่อตัวนี้นะ ชีวิตเองนะเกิดมาแค่ตัดไม้นะ ช่างมันขี้เกียจเก็บ ลืม อ๋อ ได้ทีละ3อันเลยเหรอ ช่างมัน ต่อไปไอ้ถั่วมา ตีไอ้ถั่วอยู่ โอ้ Armor Upgrade Stone 2 มันคือไม่เอา Give up on life plan Nombish Bordet Beanie ฮะ นี่ก่อนเลยการ์ด Bordet Beanie ดีเอามาใส่ โอเค Defense เพิ่มอันนี้โยน กางเกงมีแล้ว ที่คาดผมมีแล้ว เอาเงินมาก่อน แล้วก็โอเค bean slice ได้มา 2,000 โอเคนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะแบบนี้นะ ตรงนี้พวกนี้ผมไม่ต้องการโอเคไป เดินกลับ ผมไม่ฝากกดไลค์นะ คือถ้ากดไลค์ถึง5ไลค์นะผม เล่นต่อนะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เล่นต่อนะฮะ จะ FK ไว้อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ เคนน่าจะได้มาพอสมควรแล้วก็เพอยู่ เรื่อง39แล้วเหรอตัวนี้ ดูสิจากไม่มีเลยมัน 2,400 โอเคมีตัวไหนที่ขาดนะของที่ขาดนะ กอบลินแครอทมีแค่500ไอหนังงูนี่ออกมาขายเถอะ ไอหนังงูนี่มันไม่ใช่ หนังงูเก็บไว้หนังงูเก็บไว้ผิดตัว บอลลูนนี่ใช้ดีไหมใช้ดีกว่า โอเคบอลลูนเอาออกมาใช้เลย เพิ่มไอ้เลเวลตรงนี้นะ ใช่ไหม เพิ่มเลเวลอันนี้ใช่ไหม โอเคเนี่ย อยากใช้รัวๆอยากใช้รัวๆ โอเคเลเวล16โอเค เลเวล16ยังผลิตอันนี้ไม่ได้อีกนะ ตัวนี้ defense เท่าไหร่เอ่ย30มีของอะไรสวมใส่บ้างเอ่ย อันนี้ใส่อะไรอยู่ หมวก beanie ยังไม่อัปเกรด2สล็อต อันนี้1สล็อต นี่0สล็อตหาอุปกรณ์อัปเกรดก่อน อันนี้ แล้วก็ หมวก beanie เดี๋ยวดูซิอันนี้บวก defense random status อย่างเดียวไม่บวก defense อันนี้บวก defense 2 random status อันนี้แล้วกัน fail โอเค อันนี้ไม่เอาฮะผมไม่เอานะบวก defense ระยะยาวมันยืนไม่ได้นะ ขายไปเลยเปลืองที่ อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่านะบวก defense 2นะ มา3อันเลย แล้วก็อันนี้คือแหวนบวก strength 3เอามาอันหนึ่ง นี่เอามา พวกนี้เออว่ะมีแล้วมีแล้วมีแล้วอ๋อโอเคซื้อไปแล้ว อ้าวนี่ยังไม่ซื้ออีกโอเค โอเค โอเคนี่ใส่ อันนี้กับอันไหนนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวดูซิ defense เป็น36นี่เหลือสล็อตอีก2เอาออกมาใส่ อยู่ไหนนะ ข้างบน ขึ้นมาซิ โอเค ใส่ไป โอเค defense 40โคตรไร้เทียมทาน ตอนนี้มีเงินเหลือ24 damage ไม่บวกโอเคไม่เป็นไรไป warp เลย warp เลย warp เลยเสียเวลา หยุดเดิน โอเคนี่ไป โอเคตีงูตีไปครับ ไม่โดน damage อยู่แล้วไปตีไป attack โอเคเรียบร้อยอ่ะกดใช้หน่อยแล้วกัน โอเคอีกนานกว่าจะได้1อ่ะไม่มีทาง โอเคเป๋าเคลียร์ไป ทิ้ง1 2 3โอเคตัวนี้ก่อน ตัวนี้ผมรอนี่อยู่ รอไอ้อันนี้โอเค เพราะงั้น เดินกลับไปใส่ก่อน เดี๋ยวดูสิ 3.9 เป็น 4.2 โคตรโหด ของเราใส่อะไรอยู่ โอเค อันนี้ on craft ใหม่ ใช้อะไรเอ่ย ครับ ใช้อะไรนะ Frog Leg กับ copper bar Frog Leg กับ copper bar Frog Leg Frog Leg copper bar นี่ Frog Leg ไม่พออีกเอ้ย Frog Leg โอเค ครับ ได้แล้วครับ มา โอเค โคตรไร้เทียมทานตอนนี้ บอกเลย นะ เก็บไป ขายไป โยน โอเค ไงต่อ เดี๋ยวดูก่อน กล่องของขวัญนี่ จะให้ตัวอื่นมาเปิด ขี้เกียจเปิด เครื่องอัพเครื่องมือ อัพเครื่องมืออยู่ไหนวะ อยู่นี่ ที่ร้านมี อัปเกรดเครื่องมือ โอเค อันนี้มันใส่ได้กี่อันนะ สล็อต 2 สล็อต โอเค เอามาอีกอัน โอเค ตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกัน My Power 6 นะ My Power 6 ใส่ไปอันหนึ่งปุ๊บ เป็น 7 Strength บวก 1 เป็น 4 ใส่ปุ๊บ 8 Wisdom บวก โอเค ไป ตี ว้าวๆเลย Skill Point อัพอีกอันหนึ่งอ่ะ นี้ อัพ อันนี้ โอเค <coughs> ตีตัวไหนล่ะ ตีอันนี้ไปก่อน นะ 100 ชิ้น ตีเพื่อเอา buff นี้นะฮะ buff นี้มันจะเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าถึง เท่าไหร่นะ 1,000 อ่ะ เท่าไหร่ ตีนี่แหละ ก็ได้เยอะอยู่นะ โอเค ทีนี้สลับไปที่ตัวสุดท้ายเรา <coughs> ตัวนี้ โอเค โล่งอยู่ อ่ะ ผลิตของแล้วนะ เลเวลยังไม่อัพนะ 17 โอ้โห โอ้ย เหนียวไปไหน ไม่อัพอีก ตัวนี้ผมว่าผมไปเก็บไอ้เขานี่ดีกว่าครับ นะ ไปเก็บไอ้เขา อะไรนะ ตัวนั่นยักษ์อะ ทีนี้ผมว่านะ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะ ซื้อเพื่อบวก 6 ช่องที่สล็อตใช่ไหม อันนี้บวก 4 ที่ตัวละคร backpack อันนี้บวก storage chest Each purchase boost carry capacity 20% of character working immediately ว้าว คืออะไรวะ Give 1 extra food slot อ๋อไม่เอา ไม่เอา น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจสุดละ Time Candy ไม่น่าสนใจ ของ Daily Reset ไม่เอา อันนี้ ใส่การ์ดเพิ่มได้ อันนี้น่าสนใจ แต่ผมว่าอันนี้สำคัญ ผมเอาอันนี้ก่อนละ อันนึง บวก6ช่อง โอเค แล้วได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วนะ โอเค ใช้ปั๊บ ไหนดู โอเค ได้มา6ช่อง โคตรแจ่ม ไป ไหนๆก็จะทิ้งเอาไว้ละ ก็ จะไปที่ไหน ผมจะไปที่นี่ใช่ไหม สุดแมปเลยนะ ไป teleport โอเค ไอ้กบพวกนี้แหละ ที่ผมตั้งใจจะ ฆ่ามันนะ ผมไม่โดน damage อยู่แล้วใช่ไหม ผมไม่โดน damage แล้วนะ โอเค Survivability คือ 100% ถึงแม้ EXP จะน้อย แต่ว่าของนี่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ มันต้องใช้นะฮะ นี่ยังอัพได้อีกนะเนี่ย Food อันนี้บวกอะไร บวก Max Health Health Mana Regen โอเค ไป เท่านี้แหละ โดยความเร่งด่วนนะฮะ ก็โอเคทั้งหมดปล่อยไปแค่นี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมนะฮะ 5 ไลค์ผมจะเล่น part ต่อไปนะ แต่ว่า <sighs> ผมขอแล้วกัน อย่ากดไลค์ให้ผมนะ ขอบคุณครับ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย